เคยสงสัยหรือไม่ ทำไมบางคนฟังธรรมะแล้วเข้าใจทันที แต่บางคนกลับฟังเท่าไหร่ก็ไม่ซึมซับ วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปสู่ยุคพุทธกาล กับเรื่องราวของอุบาสก5 คน และเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงไม่สามารถรับฟังธรรมได้ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ทรงแสดงธรรมแก่กลุ่มอุบาสก5 คน ซึ่งเป็นชายผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนา ทั้งหมดเดินทางมาฟังธรรม นั่งลงในที่อันสมควร แล้วตั้งใจรอฟังพระธรรมเทศนา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะโดยไม่มีอคติ ไม่มีการเลือกปฏิบัติเลย ทรงแสดงธรรมแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ คนรวย หรือคนจน พระองค์ไม่เคยมีความคิดว่า เราจะสอนธรรมะให้คนนี้มากกว่าคนนี้ ทุกคนได้รับโอกาสในการฟังธรรมเหมือนกันหมด ก่อนที่พระองค์จะเริ่มแสดงธรรม พระองค์ทรงเคารพในธรรมะก่อนเสมอ เปรียบเหมือนเทพเจ้าแห่งสายฝน ที่สามารถทำให้ฝนตกทั่วทั้งแผ่นดินได้อย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่พระองค์กำลังแสดงธรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แม้พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอย่างไพเราะและทรงพลัง อุบาสกทั้งห้ากลับมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป คนแรกนั่งฟังธรรมไปก็หลับไป คนที่สองเอานิ้วเขี่ยพื้นดินวุ่นวายอยู่กับตัวเอง คนที่สามจับกิ่งไม้แล้วเขย่าไปมา เหมือนไม่สนใจอะไรเลย คนที่สี่เงยหน้ามองฟ้า เหมือนเหม่อลอยไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คนสุดท้ายตั้งใจฟังธรรมอย่างเคารพ ไม่มีสิ่งใดมารบกวนจิตใจ ฝ่ายพระอานนท์ซึ่งกำลังถวายพัดให้พระพุทธเจ้าอยู่ มองเห็นพฤติกรรมของอุบาสกเหล่านั้น ก็รู้สึกแปลกใจ จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ตรัสธรรมะที่ยิ่งใหญ่ เสียงดังกังวานดังฟ้าคำราม แต่เหตุใดอุบาสกเหล่านี้กลับทำท่าทางแปลกๆ ไม่ตั้งใจฟังเลย พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่า อานนท์เธอไม่รู้จักอุบาสกเหล่านี้หรือ พระอานนท์จึงกราบทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ไม่รู้จักพวกเขาเลยพระเจ้าข้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเล่าอดีตของพวกเขาให้ฟัง อุบาสกคนที่นั่งหลับ ในอดีตเกิดเป็นงูมาถึง500ชาติ งูมักจะขดตัวและพาดศีรษะลงบนขนดนอนหลับเป็นปกติ ชาตินี้แม้จะเป็นมนุษย์แล้วแต่สันดานการหลับยังคงอยู่ พอฟังธรรมก็เผลอหลับ อุบาสกที่เอานิ้วเขี่ยดิน เพราะชาติก่อนเคยเกิดเป็นไส้เดือนมาถึง500ชาติ ไส้เดือนใช้ชีวิตอยู่กับการขุดดิน ชาตินี้แม้เกิดเป็นคนก็ยังติดนิสัยเดิม คือเอามือเขี่ยพื้นดินไปมา อุบาสกที่เขย่าต้นไม้ เพราะชาติก่อนเคยเกิดเป็นลิงมาถึง500ชาติ ลิงมักจะปีนต้นไม้และเขย่ากิ่งไม้อยู่เสมอ ชาตินี้แม้จะเกิดเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังเผลอทำสันดานเก่า ท่าทางเหมือนลิง อุบาสกที่เงยหน้ามองฟ้า เพราะชาติก่อนเคยเกิดเป็นโหราจารย์ หรือนักพยากรณ์ดวงดาวมาถึง500ชาติ ชินกับการดูฟ้าดูฤกษ์ยาม จึงติดนิสัยสันดานเก่า เงยหน้ามองฟ้าแม้ในเวลาฟังธรรม ส่วนอุบาสกที่ตั้งใจฟังธรรม เพราะชาติก่อนเคยเกิดเป็นพราหมณ์ที่ท่องมนต์มาถึง500ชาติ ฝึกฝนการจดจำและใฝ่รู้มาตลอด ชาตินี้เมื่อได้ยินธรรมะจึงฟังอย่างตั้งใจ พระพุทธเจ้าอธิบายเหตุผลที่คนไม่ฟังธรรม พระอานนท์ได้ฟังดังนั้นก็นึกสงสัยจึงถามว่า ข้าแต่พระองค์ ธรรมะของพระองค์ยิ่งใหญ่และลึกซึ้ง ทำไมอุบาสกเหล่านี้ถึงไม่สามารถตั้งใจฟังได้ ฝ่ายพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์เธอคิดว่าธรรมะของเราฟังง่ายหรือ พระอานนท์ก็ตอบว่าพระเจ้าข้ามันฟังยากหรือ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าใช่อานนท์ การจะฟังธรรมและเข้าใจได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วพระองค์ก็อธิบายว่า สัตว์โลกไม่ได้ยินคำว่าพุทโธ ธัมโม สังโฆ มานานเป็นแสนกัป พวกเขาคุ้นเคยแต่เรื่องดนตรี การเต้นรำ การละเล่น และการเสพสุข เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินธรรมะที่เป็นเรื่องจริงของชีวิต พวกเขาจึงไม่สามารถรับฟังได้ เพราะจิตใจเต็มไปด้วยกิเลส พระอานนท์จึงถามต่อว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถฟังธรรมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พวกเขาถูกครอบงำด้วยราคะ โทสะ โมหะ และตัณหา พระองค์กล่าวคาถาสรุปว่า ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความหมายก็คือ ราคะร้อนแรงเหมือนไฟที่ไม่มีวันดับ โทสะจับจิตใจมนุษย์แน่นหนา มากกว่าจระเข้ที่ลากเหยื่อลงน้ำ โมหะเป็นเหมือนข่ายแหที่ดักจับคนให้ติดอยู่ในความหลง ตัณหาเป็นดั่งแม่น้ำที่ไม่มีวันเต็ม ไม่ว่าจะได้มามากแค่ไหน ก็ยังอยากได้เพิ่ม เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบ อุบาสกที่ตั้งใจฟังธรรม เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน และธรรมะที่พระองค์แสดงนั้น ก็เป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่ได้ฟัง เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า คนเรามักถูกอดีตและนิสัยเดิมหรือสันดานเก่าครอบงำ แม้จะมีโอกาสได้ฟังสิ่งดีๆ แต่ถ้าใจไม่เปิดรับ ก็ไม่มีทางเข้าใจธรรมะได้เลย เหมือนกับอุบาสกที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตนเอง ดังนั้นถ้าอยากเข้าใจธรรมะจริงๆ ต้องฝึกละกิเลส ตั้งใจฟังและนำไปปฏิบัติ จึงจะเกิดผลจริง สาธุ
हिमालय के शिखर पर बैठा मनुआ हमारे हर।